สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องคนจะรวย ช่องที่มีแต่แนวทางของฮานอยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เราก็จะมีให้ฮานอยกันอย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับ เอาเรามาเริ่มกันที่ผลการออกรางวัลนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง สิงหาคม เป็นงวดแรกของเดือนนี้นะครับ ก็มาดูกันที่ฮานอยพิเศษกันก่อนเลยนะครับ เลขที่ให้ไว้นะครับฮานอยพิเศษคือ แปดห้า นะครับ วิ่งเจ็ดนะครับ ซึ่งผลรางวัลนี้ออกเลขท้ายสามตัวบนนะครับ เก้าสองหก ครับ ล่างศูนย์หก ครับ อันนี้ไม่เข้านะครับสำหรับฮานอยพิเศษยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ต่อไปฮานอยปกติครับ เลขที่ให้คือสามสี่วิ่งแปดนะครับ ผลรางวัลที่ออกครับสามตัวบนห้า ห้า ห้าครับ ล่างห้าเก้าครับ อันนี้เรียกว่าโฟห้ามากันเลยทีเดียว ก็ไม่เข้ากันอีกเช่นกันนะครับ ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ และตัวสุดท้ายครับที่ฮานอย วี ไอ พี ครับ สองหกวิ่งเจ็ดครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับสามตัวบนแปดศูนย์หกครับ ล่างหนึ่งหนึ่งครับ ค่อยโล่งใจนะครับ ยังมีเข้าสักตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเลขหกนะครับศูนย์หก ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่ตามกันมาแล้วก็ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่าอยากให้เราทำแนวทางประเภทไหนยังไงนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันที่สองสิงหาคมนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ เลขเด่นในงวดนี้ของฮานอยพิเศษนะครับ คือหนึ่ง และสี่ครับ เลขวิ่งที่เราให้คือหกครับ แล้วก็มาที่คู่เด่นหรือคู่มงคลของเรานะครับ จะมี สอง หนึ่งครับ หนึ่ง สาม สี่ สอง และศูนย์ สี่ครับ อย่างที่บอกในทุกๆคลิปนะครับ ว่าตัวเลขของเรานะครับ เป็นเลขที่มาจากสถิตินะครับ ไม่มีการคำนวณในทั้งสิ้นนะครับ มาต่อกันที่ฮานอยปกตินะครับ เลขเด่นนะครับ เก้า สาม ครับ เลขวิ่งในงวดนี้ครับ ห้า ครับ ส่วนคู่เด่นหรือคู่มงคลของเรานะครับ จะมี ศูนย์ เก้า ครับ สอง สาม ห้าศูนย์ และหนึ่งศูนย์ครับ มาต่อกันเลยนะครับที่ตัวสุดท้ายครับผมฮานอย วี ไอ พี ครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี เลขเด่นคือศูนย์ สี่ครับ เลขวิ่งนะครับ เก้าครับ ส่วนคู่เด่นหรือคู่มงคลของเราในงวดนี้จะมี ห้าเก้าครับ เจ็ดสาม ห้าห้าครับและหนึ่งเก้าครับ เอาละครับนี่ก็เป็นแนวทางฮานอยสำหรับวันนี้นะครับใครชอบตัวไหนก็ตามกันไปดูนะครับตามไปแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่า เข้าไม่เข้าตามแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะมาพบกับ คลิปแบบนี้นะครับในทุกๆวันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ จะได้ไม่พลาด ในการรับชมคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ